สวัสดีครับ พบกับช่องนานาสาระน่ารู้ที่ไม่ควรพลาด วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู สิบ อันดับจังหวัดที่มีประชากรมากที่สุด ข้อมูลจากสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครอง ณ เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีประชากรทั่วประเทศจำนวน หกสิบหกล้านหนึ่งแสนสี่พันหนึ่งร้อยสี่ คน โดย สิบ อันดับนี้จะไม่นับรวมกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีจำนวนประชากร ห้าล้านห้าแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน เนื่องจากกรุงเทพมหานครถือเป็นเขตปกครองพิเศษ และยังเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยอีกด้วยนะครับ มาดู สิบ อันดับกันเลยครับ ว่ามีจังหวัดไหนบ้าง อันดับที่หนึ่ง ตกเป็นของจังหวัดนครราชสีมา มีประชากรจำนวน สองล้านหกแสนสามหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบ คน อันดับที่สอง จังหวัดอุบลราชธานี มีประชากรจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม คน อันดับที่สาม ตกเป็นของจังหวัดเชียงใหม่ มีประชากรจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยสิบสี่ คน อันดับที่สี่ จังหวัดขอนแก่น มีประชากรจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คน อันดับที่ห้า ตกเป็นของจังหวัดชลบุรี มีประชากรจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า คน อันดับที่หก ตกเป็นของจังหวัดบุรีรัมย์ มีประชากรจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสิบหก คน อันดับที่เจ็ด จังหวัดอุดรธานี มีประชากรจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบเก้า คน อันดับที่แปด จังหวัดนครศรีธรรมราช มีประชากรจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นหกพันสามสิบเจ็ด คน อันดับที่เก้า ตกเป็นของจังหวัดศรีสะเกษ มีประชากรจำนวน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คน และอันดับที่สิบ ตกเป็นของจังหวัดสงขลา มีประชากรจำนวน หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ คนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม มีจังหวัดของท่านผู้ชมบ้างไหมครับ ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข้อมูลดีๆ สาระดีๆแบบนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ